อุ้ย
อุ้ยอลังการงานสร้าง
พี่น้อง อู้หลายแห่งอีหลี
อุ้ย สมบูรณ์แฮง
ขาใหญ่ขาอวบ ดอกจุ่มๆหน่อยๆ มันสิบ่มุนนะ
แต่เพิ่นอยู่เป็นก้อนเลยอันนี้
เป็นก้อน เต็มปอลอเลย เอาให้นะ เอาอีก เต็มปอลอเลย อุ้ย ติดเสีย สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผม พ้อกันมื้อนี้อยู่อำเภอขุนยวม อยู่แม่ฮ่องสอนคือเก่าครับผม พาสาวเดือนขึ้นดอย หาเบิ่งสำรวจเบิ่งเห็ดเนาะ สาวเดือนเนาะ
จ้ะ
หาเบิ่งเห็ดหอมหรือว่าเห็ดไข่เด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นว่าผลสาวเดือนครับผม หมานบ่หมานเนาะ
เดี๋ยว ท้องๆกัน
ครับผม กินข้าวซะก่อน
กินข้าวจ้า
ค่อยๆลุยครับผม บรรยากาศสุดยอด นั่งกินข้าว
ทอดหอม ทอดหอมกรอบ
หอมกรอบ สักอย่างกับข้าวเฮา สองสามอย่างเด้อครับผมมื้อนี้
ไก่ ไก่ทอด
ข้าวเหนียวเนาะ
ไก่ทอด ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า
ครับผม มาพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับผม แล้วก็สิพาลุยดอยเนาะ สิหมานบ่หมานเดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับผม อุ้ย เห็ดซางพี่น้อง อุ้ย มองขาสาวเดือนเนี่ย อุ้ย เต็มไปเบิดเลย พี่ ยาวลงมาในกอไผ่ อุ้ย หลายคัก
ซาง เห็ดซาง
พี่ครับผม เต็มไปเบิด
เรียกอีกชื่อว่าเห็ดขอนไผ่หน่อยเนาะ
แม่น อุ้ย หลายแฮง เต็มเลย พี่ครับผม
เก็บกัน
อู้ หลายอีหลี คุณ อุ้ย เห็ดซางหรือว่าเห็ดไผ่เนาะ สาวเดือนเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้องทางภาคเหนือเพิ่นนิยมกินเนาะ แซ่บ เพิ่นว่ารสชาติแบบสุดยอด เห็ดที่เพิ่นหากันช่วงนี้นะครับผม
ออกอีกรอบสอง
แม่น นี่รอบที่สองแล้ว อุ้ย หลายแฮง มาสาวเดือนมาลุยเด้อเฮา นี่ลงมาตะพีก่อนนาง อุ้ย ลุยเลยนางเฮา ทางขึ้นไปหาเห็ดไอ้นั่นเนาะ เห็ดไข่
ทางขึ้นไปหาเห็ดไข่เห็ดหอมพอดีจ้ะ ผ่านมาพ้อเอาพอดี โอ้ย จอดเลย
เต็มไปหมดเลย
ไปตัด
อุ้ย หลายแฮง
ขา
ซางเห็ดไผ่
เห็นไหม
อุ้ย หลายอี
แน่นค่ะ เอา
นะ มาเอามองตาก่อนก็ได้ อู้ มันกัด
ตาก็ไม่บอกว่าแล้วมันสั้นขนาด
สั้นแฮงมัน อุ้ย เป็นขาวๆเลย พอดี พอดี นะ เก็บไหลไปเรื่อยๆ โอ้ย เต็มเลย ที่ข้างในก็มี มาเดี๋ยวอาจสิดันดากจะไว้ให้ดอก
คอยก็ย่างคอยโลนนี่แหละ
เออ อย่างที่ตากิ่งลงก็พอเด้อ ไปหนึ่งแก้ว
มา เพิ่นก็ออกแบบอุ้ยกับเนี่ยคือว่าแหล้วเนาะพื้นที่นี่อันนี้
พื้นที่สั้น
เก็บเป็นกอเป็นเงาไปเลย ทิ้งไว้ก่อนเด้อ นี่เห็นบ่
ดึงเอาทีละน้อยนางจังสิบ่หัก คันเฮาโหลดทีเดียวเลยสิดอกสิหัก เต็มไปหมดเลย
สืบจังหวะเพิ่นดิฝนตกแห้งๆแล้วบัดนี้ก็แดดออก เพิ่นสิเป็นลาแน่แล้วนี่ เพิ่นเป็นลาบ่เอาเนาะ เฮ้ย อู้ขายาวโยกดีขนาดเลย
อุ้ยถ่ายยากแฮงนะมุมนี้ ไปทางพุ่นเอา
ไหนมีอีกอยู่บ่
ดิทางเทิงเต็มเลย
เออบ่ได้ลืม
อุ้ยนี่แม่นหมดเลยนี่กำลังขึ้น
เอาจะจบ เอาคุณก็หน่อยง่าย
เอาอะไรก่อนเอา
โอ้
ดอกงามแฮง
วันนี้ม่นไผ่แต่เช้าเลย อู้เห็นไหมอู้เสียดายไหม
เดี๋ยวค่อยไปนะคุณ ที่หน้าขาเจ้าก็มีได้นางนี่
นี่ ป้า เจ็ดดอกอะ เยอะ
อู้เข่งตาเลยหมองเดียว โอ้โห
เป็นช่อเลยหน่อยนะ
แม่น
ขอวางตาหน่อยจ้าจ้า
งามคักเลย
นี่จ้ะ ช่อเลย มากค่ะ
บ้านเฮามีบ่ ผักอีสาน
มี
แม่นบ่
มีคือกัน
เคยเห็นบ่
ก็เดี๋ยวนี่พี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์มา มีอยู่จ้าเพิ่นว่า
อุ้ยหอมเนาะ หอมคือเห็ดขอนเลยครับผม
หน่อยหลาย
ยังบ่เบิด
นี่
โอ้โห งามแฮง อุ้ย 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 อุ้ยนะ เครื่องตาเลย หมู่เดียวเด้ อุ้ย เข้าไปข้างในนะ เข้าไปยากแน่จังหน่อย อุ้ย เห็ดซางหมู่หนึ่ง ตัวนี้หน่อยยังหลายเนาะ
แม่นค่ะ
ไปเดี๋ยวเอายางขึ้นไปเรื่อยๆ
ตัด
แล้วนะ
มามาไอ้เป็นก่อเลยค่ะ
ฮะพออีกแล้ว
แล้วพออีกแล้ว
อู้ เกิดเป็นกอเลยอู้ยเป็นขาวๆเลย เห็ดสร้างเห็ดสร้างพี่น้อง โอ้โห ป๊าดอุ้ยงามแฮงหมู อุ้ยกำลังพอดีเลย ป๊าด ติดขาวๆเลย
อุ้ยมันออกหลาย
โอ้ยสุดยอดเลย
สองสามดอก
ฝุ่นข้างหลังงามแฮงเนาะ
เนี่ยบ้านสะพลังเลย
เอามาเอาดูเลยดิ โอ้โหเกิดเป็นก้อนเลย
เดี๋ยวออกก่อนมันจะเข้าบ่ได้ เออดีจ้าโอ้
หมูนี่เต็มตาแท้
เพิ่นดอกสีบานใหญ่เพิ่นจะเป็นสีขาวสีนะจ๊ะ
นี่แหละกำลังแสบเพิ่นว่า
แมน นี่ก็แซ่บ
หนึ่งกินหนึ่งแก้วพี่น้อง เก็บงามๆครับ
มาเข้ามา
เก็บได้บ่ล่ะ
ได้ นั่นคือดอกใหม่เลยนะ โอ้ตัวหน่อยเพิ่นก็มีตัว
ช่วงนี้พี่น้องเฮาทางภาคเหนือเพิ่นกำลังหากันเต็มเลย
เนี่ย
เห็ดสร้าง
สุดยอด
เต็มเลยเป็นภูเขาเลยนะ
ไปเข้าไปที่บนอ่ะ
ดังพอดีเลยเต็มตาจ่อย ออกก็ไปสองกอย
โอ้ยกอนี้ ชอน นี่
เป็นสาวดอก
มาละค่าเครืออีกอ่ะ
ขุมเลยพอสองกอย พูดต้องทำกันยัง เอามาใส่ตาก่อนนะเอา โอ้เต็มตาเลย โอ้ยพอสองกอยโอ้ ไปดูทอเขาย่างเบิ่งเรื่อยๆนะ โอ้ยออกเป็นแป้นคือสวยแถวเสาเดือน ป๊าดพี่น้อง
โอ้โห มันเป็นอันนี้
กอเก่า
กอเก่า
โอ้ย
สมบูรณ์แฮง
ขาใหญ่ขาอวบ ดอกจุ่มๆหน่อยเลย โอ้โห สุดยอดเลย
นี่ ไป
เห็ดเขียก็พ้อ เห็ดซางก็พ้อ ยังแต่เห็ดปวกถอดแล้วมื้อนี้เนาะ เนาะ
ถอดแท้
ถอดแท้เอาใส่เดือนมา อุ้ย อุ้ย พี่น้อง
อลังการงานสร้าง
หลายแฮงอีหลี อุ้ย เป็นขาวๆเลย
เต็มตาแน่นอนเลย มา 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 มา
อู้ หลายแฮงอีหลีเนาะ เอาทางใดก่อนนะ อุ้ย ไล่จากล่างเลยบ่
แม่นจ้ะ
ไล่จากบน
เอาใส่ก็ได้
เต็มเลยเนาะนะ
เริ่มกันเลย
ดึงเทื่อน้อยเพราะว่าบ่ให้ดอกหัก น้อยก็น้อยเนาะ ไม่แห้ง
แม่น
เฮ้ย เป็นขาวๆเลย
ฟิน เหมือนเขาเก็บเห็ดขอนเลย
ย่างพี่ก่อนนะพี่เทิงเทิง
ไป
อาจจะลงไปน้ำ นี่แสบแห้ง
โอ้โห
เก็บแบบเป็นอันนี้เลย
นี่ เป็นช่อ เป็นช่อเลยเด้
ยังดอกบัวหัก ขันรวบเที่ยวเลยดอกหักดอกแตก
ยังหน่อยก็มี เพิ่นเป็นกอไผ่เก่าตัวนี้ไอ้
กอไผ่เก่า เกิดมา กอไผ่เก่า
โอ้ย
หลายแฮงคักพี่น้องเอ้ย มานางเฮา
เอาโป่งได้
ยังเป็นขาวๆอยู่ คำพอดีอยู่นี่ <laughs> คักแฮง
จ้ะ ไปเถอะ ไล่ขึ้นไปเถอะ
ใจเย็นๆนาง ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆบ่
เก็บงามๆมันจังสิบ่มุ่น เห็ดซางกำลังออกคักเลย เห็ดซางแล้วก็เห็ดหยังก็
เห็ดเพี้ย
เห็ดเพี้ย อุ้ย
เป็นกอ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มหน่อยเนาะ ว้าย ตัวนี้งามแฮง
อย่าเหยียบเด้อนะ อย่าเหยียบเด้อ
กะสิสานี่จักหน่อย นี่
ลงไปเรื่อยๆครับผม โอ้โห เป็นขาวๆ พี่น้องเพิ่นมาหาเห็ดด้วยกันนี่
หาเห็ดหาหนอนรถด่วน
นี่ช่วงนี้
เป็นงามบ่มาพี่
เก็บไหลไปทีละน้อยทีละน้อยจังสิบ่มุนนะ
แต่เพิ่นอยู่เป็นก่อนเลยนะ
ติดก่อ หลายแห่งอีหลีเนาะ ครั้งแรกเลยที่เห็นหลายส่ำนี้เด้
แม่น เห็นหลายส่ำนี้แบบดอกบานนะ ต้องเห็นหลายแหละแต่ว่าดอกน้อยหน่อยเนาะ
เอาเก็บจนวิน
ให้ล่ะ ให้ขาเพิ่น นี่ เป็นช่อเลย
นี่ดอกเพิ่นกำลังขึ้น โอ้โห
เก็บมันสิเร็วเร็ว
โอ้ เดี๋ยวเร็วบ่นาง ชุดขาวๆอยู่แล้วเร็วบ่ มันขาวๆครับผม ของขานะ
ไหน
นั่นเกือบเหยียบ
เอาไปก่อน
นี่แหละ เอาเจ้าหลักก่อน มันขาวๆอยู่ ตรงนี้หน่อยก็ลาย เจ็บตาบ่รอเลย หมูเดียว
เอาไว้เนาะ แต่เพิ่นก็อันนี้แล้วได้นี่ เพิ่นบานแล้วเพิ่นออกดอกแล้วได้นี่
เอาแห้งเอาไป เต็มตาบ่ทันหมด เก็บหมอนทั้งหมดนี้เนาะ
จ้ะ
แป้นน้ำบ่มีกอไผ่ดุดเลยพี่น้อง
มันเป็นกอไผ่เก่า
กอไผ่เก่ากอไผ่ที่ผุไปแล้ว
สอนเลย ขานี้เลยบ่ออก
ยื้อหล่นตาเลย
เฮ้ย
ยังล่ะ ตกใจเบิด
ไม่กิน กินแต่ปาด
โอ้กี่ตะปาด โอ้ยหัวใจสิวาย
ไม่อาย
อยู่กับเสาเดือนนี่
มันนั่งเกือกแล้วข่อย
อุ้ยออกสีหน้าฮักจนว่า ไอ้ตาแอบแบวอยู่
โอ้ย โอ้ย เสียว นั่น
เย้
ไม่เอาพ่อมือเต็มปลอบาน
เต็มปลอเลยเอาให้นะเอาอีก เต็มปลอเลย อุ้ยแต่สิยามอีกก่อนจังหน่อย อู้เสาเดือนคือหมานครับแท้เบิ่งครับผม
สองตาเด้อมื้อนี้
สองตาแล้วเฮ็ดสร้าง เต็มตาบ่ทันหมด เก็บหมอนทั้งหมดนี้เนาะ
จ้ะ
แป้นน้ำบ่มีกอไผ่ดุดเลยพี่น้อง
มันเป็นกอไผ่เก่า
กอไผ่เก่ากอไผ่ที่ผุไปแล้ว
สอนเลย ขานี้เลยบ่ออก
ยื้อหล่นตาเลย
เฮ้ย
ยังล่ะ ตกใจเบิด
ไม่กิน กินแต่ปาด
โอ้ กินแต่ปาด โอ้ย หัวใจสิวาย
ไม่อาย
อยู่กับสาวเดือนนี่
มันนั่งเกือกแล้วข่อย
อุ้ย ออกสินะฮักจนว่า ปิดตาแอบแบวอยู่
โอ้ย โอ้ย เสียว นั่น โอ้ย
เย้
ไม่เอาพ่อมือเต็มปอลอบาดนี้
เต็มปอลอเลย เอาให้นะ เอาอีก เต็มปอลอเลย อุ้ย ติดสัญญาบุอีกก่อนจักหน่อย อู้ สาวเดือนคือหมานคักแท้ เบิ่งครับผม
สองตาเด้อมื้อนี้
สองตาแล้ว เห็ดซาง
หลังจากที่เราเก็บเห็ดซางหน่อยเนาะ ก็ได้เต็มตาละค่ะ บ่ฝนมา
เจาะเบิ่งหน่อยหนึ่ง
มาพ้อไอ้นี่ เออ หยังกะ หนอนรถด่วน เมียน
ของแซ่บ นี่เบิ่ง เบิ่ง จับเบิ่งหน่อยเดียว เบิ่งทีละเนี่ย จับเบิ่งหน่อยเดียวได้นี่ อุ้ย หลายแฮง ปุดหล่นละ
อุ้ย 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 พี่น้อง
หลายแฮงดี
รอบแรกที่เขาพ้อหลายขนาดนี้
แม่น ปอมานะ
เอา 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 โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น หลายแฮงดี ตื่นเต้นแทน
เดี๋ยวก่อน สับเบิ่งหน่อยเดียวเองเด้นี่ เบิ่งเดียวแน่นเลย
ป๊าด อุ้ย อ้าย มาแล้วเฮา
สับเบิ่งแค่หน่อยเดียวเองนะ
สับเบิ่งแค่บอกเดียวอะ
เห็นฮูเพิ่นอยู่น่ะ ฮูเพิ่นเห็นบ่
นี่ นี่ นี่เด้อจ้ะ นี่ นี่ นี่
นี่ฮูเพิ่นอยู่
ฮูเขาเพิ่นนี่ นี่ แม่เพิ่นสิมาไข่ใส่ล่ะ เพิ่นจะ นี่
อุ้ย เบิ่งนะ
โอ้ย อ้าย
แน่นเอียดเลยเบิ่ง
สุดยอดเลยค่ะ อุ้ย เต็มบอกเลยนี่ นี่ อ้ายเนาะ
ใหญ่เนาะ
อุ้ย
อุ้ย หล่น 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 อู้
อุ้ย สุดยอดเลยอ้าย
เฮ้อ หลายแฮงยังวะ เก็บแต่ละลายแล้วก็เทใส่ทีเดียวเนาะ
แม่น นี่กำลังเริ่มต้นเด้อค่ะนี่ นี่กำลังเริ่มต้น ลำเดียวเลยนายเนาะ
บ่องเดียวเอาไปทันได้ข้อเดียวได้นี่
ลำเดียว แต่ว่า
เดี๋ยวสิสับให้เบิ่งทีละข้อทีละข้อเนาะ
เฮากำลังพ้อลำหนึ่งเนาะ แต่ว่าอ้ายตัดไปลำ ไอ้บ่อง ตัดไปบ่องเดียว
ข้าแต่หาเห็ดซางเลยบ่ได้หาไง
แม่น โอ้โห
หลายโพดโพแฮง
อุ้ย สะออนหลาย บ่เคยเห็นหลายแบบนี้ โอ้ย มันมาอยู่อิหยังกระโดกกระเดียดแท้หึ
สุดยอดเลย
เฮ้ย ตื่นเต้น
สาวเดือนสิได้กินทอดอีกแล้ว สุดยอดเลย เปิดใหญ่กว่านี้บ่ได้ อู้ หล่น หล่น หล่นนะ
ไอ้บ่เอาเด้อ
เก็บมาแน่ เก็บมาแน่
เออ ใส่ถุงมืออยู่ดอก เอ้า จับให้
สักอย่างหยังดอก
บ่คนนักกันนี่
อู้ นั่นหล่นอีกแล้วบ่
เจ้าค่อยๆ ติล่ะ
บ่องน้อยแฮงเลย เก็บ เปิดแฮงบ่ได้
ต้องใส่ถุงมือกับบ่ปานใดเด้อจ้ะ คันบ่ใส่ถุงมือบ่จับนั่นดอก
อู้
เอา หลาย พอแล้ว พอแล้ว ไอ้ตัดเลย ตัดได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ตัดให้มันใหญ่ๆ ตากล้องก็คาแต่เว้ากันละ
โอ้ หม่องเดียวคุ้มเลย
โอ้ วันนี้เขาคือหมานเป็นพิเศษ
หมาน เห็ดก็สองตาแล้ว
แต่เห็ดหอมเฮาบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งเนาะ
ยังข้างล่างอยู่
ยังอยู่ล่างอยู่ บ่ทันได้ขึ้นดอยสูงเด้อจ้ะ
เห็ดซางกับสองตาแล้วพี่น้อง สองหม่องเองเนาะ หม่องหนึ่งน่ะเต็มตาหล่นเลย อุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนั่ง อุ้ย หลายแฮง เสียดายแต่บ่ได้สับให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งจ้าๆ เนาะมื้อนึงเนาะ
แม่น
ขอผมลองเบิ่งว่าอยู่บ่ซั่นแหละ
บางคนก็สิสงสัยแล้วก็สิสับเบิ่ง สับเบิ่งจังซี่นะจ๊ะ
สับหากก็ถืกป่องพอดีเลย
ถืกบ่องหลายสำนะ
ถืกบ่องหลายซะ อุ้ย ตัวใหญ่เนาะ
เดี๋ยวสิอยู่แน่นจังซี่เมิดซุบ่องนะ บางเทื่อเพิ่นก็มาอยู่นี่บ่องหนึ่งเลยเด้ บ่องอื่นก็สิบ่ไป ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง น่าสิอยู่กับซุป่องเลย
คันอยู่แบบนี้เบิดซุบ่องก็อาก อุ้ย แล้ว หวานเจี๊ยบ บ่ฝนว่า
หมดยังล่ะ
ตึกกึย ใส่ก่อน ไอ้
อุ้ย บ่องหลายแฮงบ่องนี่ คุ้มเลย
นี่ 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 หลุดก็ลงไปใต้แล้วพุ่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยสับไหลลงไป
ไป เดี๋ยวให้บ่ฝนสับไหลลงไปเลยค่ะ หาเบิ่งก่อน พิสูจน์
เบิ่งบ่องหน่อยก่อน
โอ้ย
มีอยู่
มีมดนำ
มด
มด อุ้ย มีมด
กันดิน มีมดนำ
มด เอามดออกก่อน มดกัดเลยนี่
กัดเจ็บนำมดนี่
เอ้า คือมีมดนะ
อุ้ย มดเขาไปอยู่บ่องไผ่
มดกินเหมือดที่ข่อยว่า
นี่เต็มเลย มดกัดอีกต่างหากเลยนี่
เดี๋ยวเอาตัว
เดี๋ยวให้มดนี้ก่อน
นะ พาไปเลยค่ะ ให้มดนี้พาไปอีก พาไปอีก พาไปอีก บ่ไต่ออกดอก
น่าจะอยู่หลายบ่องเถิง
ป่องกว้างเนาะ เพราะว่าเพิ่นกว้าง
ป่อง
เพิ่นยาว
กว้าง ป่องใหญ่ๆ
ป่องเพิ่นยาว
นี่บ่ หมดแล้วบ่ โอ้ย
โอ้ มีเสย พาไปเรื่อยเลย พาไปเรื่อยเลย พาไปก่อน
หมดก็หลาย
เออ พาออกไปก่อน แล้วก็มด ให้มดมันออกไปก่อน
ไว้ก่อน
วางไว้ก่อน ไม่ใช่เหยียบไปให้ โอ้ มีอีก มีอีก โอ้ย มดกินเพิ่น
มดเข้าได้ดิ
บ่มี
นี่แหละ แดงว่าขึ้นเทิง
มดขึ้นมากินแล้วนี่เนาะ เขาจากฮูเนาะ
ดันขึ้นไปเรื่อยไง
เก็บ เก็บไว้ เก็บ
เดี๋ยวก่อน
ปาด
โอ้
เอาอีก เอาอีก สับไปเรื่อยๆ สับไปเรื่อยๆ มันบ่ออกดอก สับอีก ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งไปเรื่อยๆ
อุ้ย มด
โอ้ย บ่ค่อยมีแล้ว โอ้ย สมพอแต่เพิ่นแล่นลงมาอยู่หม่องเดียว มดไหล อีหลีอ้าย
มดขึ้นอยู่หมดทั้งเทิง
โอ้ย เก็บ สมพอแต่เพิ่นลงมากองกันอยู่หม่องเดียว
มดหลาย
นี่คือหนอนรถด่วน หนอนไผ่เด้อจ้ะ แซ่บ พอสะเดือนกินแล้ว รับประกันได้
แพงได้นี่
ความอร่อย กิโลหลายบาทอยู่จ้ะ
โล 600
ยังน้อยยังคือจังเข้าไปข้างใน
จับยากเนาะ ระแวงมด มดนี่กัดเจ็บเนาะ
อ่ะ ให้อ้ายเก็บ
ไป เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งบ่องใหม่เนาะ
นี่จ้ะ
โอ้ หมานสุดยอดเนาะนางเนาะ
จ้ะ มดจ่อเห็ด
เออ มดขึ้นเห็ดเลย มาว่างไว้เนาะ
แซ่บเด้ ตาหนึ่ง ค่ะ มันหอม
เต็มสองตาเลยครับผม
อันนี้คือหมู่เดียว
นี่หมู่เดียว หมู่นี้เต็มตาเลย
หมู่เต็มตา
หมู่นี้สองหมู่
อันนี้สอง ก็มีเห็ดเพียเด้อค่ะ
นี่ของแซ่บอีกอย่างหนึ่งครับผม เห็ดเพีย
แล้วก็หนอนรถด่วน
หนอนรถด่วนก็ได้
แต่แบบทอดใหญ่เลยค่ะ
ลำเดียวเนาะ
ลำเดียว
ครับผม นี่มันนี้เขาจะกินข้าวแล้วก็จะขึ้นเบิ่งดอยสูงเนาะ
แม่นจ้ะ
ขึ้นเบิ่งเห็ดไข่ครับผม เห็ดไข่เห็ดหอม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องด้วยครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยครับผม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ ในคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า